ารถปิดบัง เพราะฉะนั้นเราต้องมา รู้จักตัวตน ค้นหาตัวตนของเรานี่ให้มันเห็นตัวตนเรานี่ให้มันชัดเจนซะก่อน ทำยังไงถึงจะเห็นตัณหามานะอัตตาตัวตนของเรา ใจมันเต้นใจมันเวลามันอารมณ์มัน เกลี้ยวโกรธก็ใจมันก็จะ เต้นแรงอย่างนี้ หรือไฟมันลุกอย่างนี้ พูดอย่างนี้ก็เข้าใจเนาะ เวลา เรา ทำงานอย่างนี้ ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะ เราไม่พอใจไม่พึงพอใจกับอะไร มันก็จะ ถูก มากระทบข้างในใจเรานี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างอารมณ์ ข้างในใจความรู้สึกทางกายหรือว่าความคิดต่างๆเวลามันเกรี้ยวกราดมาเนี่ยบางทีมันก็คิด อยากจะ บางทีมัน อยากจะไปทำร้ายเขาอย่างนี้อยากจะไป ตีอยากจะไป ชกอย่างนี้ก็มี อย่างของผมอ่ะผมก็เคยเป็น ผมก็ขับรถ ปกติผมก็ขับรถไปปกติของผมอยู่แหละผมก็รู้อยู่ผมก็สำรวมอยู่ผมก็คิดว่าผมสำรวมที่สุดแล้วในบนท้องถนนนะ ในการขับรถนะ ก็คือเป็นผู้มีศีลอยู่แล้ว ผมไม่เคยไป ปาดหน้าตัดคนโน้นคนนี้ไม่บีบแตรไล่คนโน้นคนนี้นะการขับรถของผม มีแต่ความเมตตาทั้งนั้นเลย มันมีอยู่หลายครั้งอ่ะมีอยู่ครั้งที่มันหนักๆก็มี พวก วัยรุ่น รถแต่งรถกระบะแต่ง มาจากไหนไม่รู้อ่ะมาขับปาดหน้ามาปึ๊กแล้วปาดหน้าแล้วก็เบรก ปาดหน้าแล้วก็เบรกเลยเบรกแล้วก็หยุดไม่ไปอย่างนี้ ไอเราก็ <coughs> มีสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคราวนี้ อารมณ์มันขุ่นเคืองอารมณ์มันโกรธที่ออกโกรธเข้ามาข้างในใจเรา เราก็ดูใจเรามัน ดีดดิ้น ไฟลุกท่วมตัวเลยไฟลุกเลย ใจดีดดิ้นมันอยากจะลงไปด้วยอยากจะลงไปเอาเหล็กฟาด กระจกมันแตกแล้วก็ฟาดหัวคนขับอันนี้ความคิดนะ เราก็ได้ดูสิ่งที่มันทะยานออกไป ทะยานออกไปจากใจเรานี่แหละไอ้ตัวใจเรานี่ มันทะยานอยากออกไปมันก็ ตัวมานะ ตัวมานะ มันก็ไป ว่าอยากจะไปฆ่ามันทิ้งนั่นแหละ เพื่อดับ อารมณ์ แต่เราไม่ทำตามมันเราไม่ทำตามใจ ถ้าทำตามมันก็ดึงเหล็กแป๊บฟาดเลยลงไปฟาดเลย แต่เราไม่ทำตามมันไม่ทำตามอารมณ์ที่มันอยากจะ ทะยานออกไปไปตีเขาไปฆ่าเขา เราก็มาสงสัยดูข้างในใจเรามันก็ดิ้นแรงมากเลยคราวนี้ดิ้นจนมือสั่นเท้าโอ้โหเท้าสั่นสะท้านไปหมดเลย โลกธาตุหวั่นไหวข้างในไม่รู้ มันลุกไฟมันลุกมากเลย เราก็ได้แต่นิ่งสงสัยดูใจนี่แหละมาดูที่ใจนะไม่ได้ไปดูที่รถคันนั้นนะไม่ดูเรามาดูของเรานี่ เรามาแก้ที่ตัวเรานี่เขาปาดหน้าเราเราไม่ไป เอาจิตเอาถูกกับเขานะ เรามีสิ่งเกิดที่เราจะต้องดูคือเรามาดูใจเรานี่ ใจเรามันดิ้นมันดีดดิ้นไฟมันลุก ทุรนทุรายอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำตามมันเราฝืนมันฝืนอารมณ์ที่มันอยากจะทะยานออกไป มันก็เห็นความดีดดิ้นของ ข้างในใจเรา นี่ให้ดูตรงนี้ให้ดูจุดนี้ ถ้าเห็นอยู่อย่างนี้มันก็เท่ากับเห็นตัวตนของเรา เห็นตัณหามานะอัตตาของเราแหละอัตตาตัวตนของเราเห็นได้ชัดเจนก็ตรงนี้แหละตัวตนเรา แล้วทำยังไงอะมันถึงจะความดีดดิ้นตัวเนี้ยมันดิ้นมันร้อนมันลุกอยู่นี่มันจะดับลงเมื่อไหร่ ผมก็ ดูมันดิ้นอยู่นั้นประมาณ5 นาทีเกือบ10 นาทีน่าจะได้เพราะว่ามันไม่ยอมขับไปเลย ไอ้เราก็ไม่ไปบีบแตรไล่มันหรอก เราก็ดูของเราอยู่ ก็ดูมันดิ้นมัน จนมือไม้เท้าสั่นสะท้านไปเราก็ดูสงสัยดูเราไม่เชื่อเราก็สงสัยดูว่ามันคืออะไรมันเกิดอะไร พอสักพักหนึ่งเขาขับรถไปก็ เราก็รีบกลับมาบ้านเลยมายกดูต่อที่บ้านเลยนะ มายกดูต่อที่บ้าน นี่แหละ คนใหม่ๆก็ให้มันเห็นตรงนี้จุดนี้จุดที่มันดิ้นจุดที่ใจมันดิ้นจุดที่ไฟมันลุก ข้างในใจในกายเรานี่ ให้มันเห็นจุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไป ถ้าเกิด ไปต่อไม่ได้อะไรยังไงมันมีปัญหาอะไรข้างใน มันเดินต่อไม่ได้ก็